ว่าไม่ใช่ยากนี่พี่น้องสั้นๆยาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์เราเรียกน้ำชื่ออัลลอฮ์นี่ ยาอัลลอฮ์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 เท่าใดห้าพันครั้งทุกวัน ถึงทำเพื่อให้ริกีได้มากล่ะพี่น้องว่านี่อ่านี่ เออเพราะว่านี่ก็มากอยู่เลยเลยเนาะแต่มันไม่พอเลยดิ <laughs> เออกาหน้าเทวัตจักรเราทำไปอยู่แล้วนั่นแหละ หน้าเทถ้าให้อามานให้มันมูรอริสกีก็เรียกว่า อ่าใช้เครื่องทุนเร่งอ่าสักนิดนึง คือจริงๆเราข้าโคต่ออัลลอฮ์แต่เราโคตรงนี้นี่เราก็ทำงานไปด้วยเราข้าโคไปด้วยเราก็อามานไปด้วยเลยอัลลอฮ์จะมูรอริสกีให้ง่ายขึ้น เนี่ยเช่นเราทำงานอยู่ปกติพับเราเนียดว่ายาอัลลอฮ์เนี่ยฉันได้ไปฮัจญ์สักทีที่ให้ฉันได้ทำนั้นสักทีเราเนียดให้ดีแล้วไม่ฟามว่าแต่ละวันถ้าเราทำได้พี่น้องเนาะสักห้าพันครั้ง สักห้าพันเลยเนาะอ่า ว่าไม่ใช่ยากนี่พี่น้องสั้นๆยาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์เราเรียกน้ำชื่ออัลลอฮ์นี่ ยาอัลลอฮ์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 เท่าใดห้าพันครั้งทุกวัน เอ๊ะสานาไปรับจากคนยางมาได้พี่น้อง อ่ารอบหนึ่งอันหนึ่งร้อยซาเบะนั้นหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครั้งนั้นหนึ่งรอบ อ่า ถึง ถ้าห้าพันครั้งนี่กี่รอบแล้วพี่น้องอืม ฮะ อ่าห้าสิบ ห้าสิบเอออ่าห้าสิบรอบซาเบะนะ ดิกปักเดียวนี่เนาะยาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ปะนี่เอ๊ะผมว่า น่าว่าได้นี่นะเช้ามั่งก็เที่ยงมั่งเนาะเย็นมั่งอ่าค่ำมั่งอืม ทำฟูโรละพี่น้อง พอเราอามานข้าวซีข้าวทรายเป็นประจำแล้วเออ ถ้าว่าเป็นต้นยางพี่น้องอ่ะเพิ่งไปฝังดอกไม่ถึงสิบห้าวันที่รากไม่ทันเตกเนาะเราว่าเอ็มปั่นพลือที่ไม่เตกโยด เพราะว่าสิบห้าวันยี่สิบวันพอรากเริ่มเตกนั้นนั้นพี่น้อง อ่ารากเริ่มเตกเลยเลย ไอ้วันละห้าพันห้าพันห้าพันนี่พี่น้องสี่สิบวันที่ติดต่อกันนั้นเหมือนกับโลกยางรากเริ่มเตกเลย พอรากเริ่มเตกนั้นพี่น้องเอาปุ๋ยมาโยนเลยเอาน้ำมาโยนเลยอะไรมาโยนเลยมันก็พุงเลยที่นั่นอ่าเนี่ยแต่ว่างจีได้สี่สิบวันนี้แล้วเนาะไม่ดูกาเสียไม้ดิ <laughs> วันละห้าพันห้าพันนี่ อืม เพราะฉะนั้นถ้าอามานได้พันนี้นี่เขาเรียกว่าข้อซิยัตปาดิลัตของคำว่า อัลลอฮูนามชื่อของอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ เนี่ยแล้วอินชาอัลลอฮ์นะตวันจะให้ริกีที่มูรอนะเราเนียดให้ดีตั้งใจให้ดีว่าได้ริกีมาฉันจะทำความดีพันนั้นพันโนพันนี้แล้วอินชาอัลลอฮ์แน่นอนนะนี่คือคุณค่าของคำว่ายาอัลลอฮ์เนาะ ก็สุดท้ายนี้ นะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญความดีความเมตตาของพระองค์นะแก่พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน นะที่ร่วมกันสนับสนุนที่ร่วมกันช่วยเหลือเพจนะข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาของเรา นะซึ่งบางท่านนะได้โอนเข้ามาสนับสนุนในการช่วยเหลืองานศาสนาตรงนี้ เป็นประจำนะผมเองก็ขอชื่นชมในน้ำใจและขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ตอบแทนผลบุญความดีทางไล่เลยเพื่อเป็นเสบียงให้แก่พ่อแม่พี่น้องที่จะ ไปรับไปใช้ผลประโยชน์ณวันอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์